ทศชาติชาดกเรื่อง มโหสถบัณฑิต ผู้ยิ่งด้วยปัญญาบารมี ตอนที่หนึ่งร้อยห้าสิบห้า จากตอนที่แล้ว นางนกสาลิกา ได้ซักไซ้ไล่เลียงสุวโปดกว่า ท่านน่ะจากบ้านจากเมืองมาถึงนี่เพราะมีธุระอะไรหรือ สุวโปดกเห็นว่าโอกาสมาถึงตนแล้ว จึงได้แซงตีหน้าเศร้า พลางกล่าวด้วยน้ำเสียงสะอื้นว่า สาลิกาจ๋า หากว่าเธออยากรู้จริงๆฉันก็จะเปิดเผยความในใจของฉันให้เธอฟัง แล้วจึงกุเรื่องขึ้นมาเล่าให้นางฟังว่า ฉันน่ะ เคยมีภรรยามาแล้ว นางเป็นนกสาลิกาที่น่ารักอย่างเธอนี่แหละ แต่น่าอนาถใจจริง เหยี่ยวร้าย ได้พรากชีวิตของนางไปต่อหน้าต่อตาฉัน ฉันได้แต่มองดูภรรยาอยู่ในกรง แต่ก็หมดหนทางใดๆที่จะช่วยเหลือนางได้ สุวโปดก แซงแสดงอารมณ์และน้ำเสียงด้วยความโศกเศร้าอาลัยอย่างลึกซึ้ง นางนกสาลิกาได้ฟังดังนั้น ก็นึกสงสารสุวโปดกอย่างมาก แต่ก็ฝืนกลั้นน้ำตาเอาไว้ แต่สุวโปดกไม่จบเพียงเท่านั้น ยังได้เล่าให้นางฟังต่อว่า พระราชาน่ะ ได้ทอดพระเนตรเห็นฉันร้องไห้ จึงตรัสถามว่า เจ้าสุวโปดกเอ๋ย เจ้าน่ะเอาแต่ร้องไห้ทำไมกัน เจ้าจงไปหาคู่ใหม่ที่เหมาะสมแก่เจ้าเถิด ฉันเคยเห็นนางนกสาลิกาตัวหนึ่ง ผู้เพียบพร้อมเหมือนภรรยาของเจ้าไม่มีผิดเลย นางเป็นนกสาลิกาชาววัง เฝ้าห้องบรรทมของพระเจ้าจุลนีแห่งปัญจาลนครโน่นน่ะ ไปสิเจ้าจงไปพบนาง ลองถามดูสิว่า นางน่ะจะพอใจกับข้อเสนอของเจ้าหรือไม่ หากนางตกลงปลงใจด้วยเนี่ย เจ้าก็จงกลับมาบอกเรา เราจะได้จัดขบวนหลวงไปทำพิธีสู่ขอนางกับพระเจ้าจุลนี แล้วจะได้รับนางมาอยู่กับเจ้านะ พระดำรัสของพระองค์ ทำให้ฉันดีใจจนพูดไม่ออก รีบทูลลาพระองค์แล้วจึงบินมาที่นี่นะ สาลิกาจ๋า ก็ด้วยเหตุที่ฉันกล่าวมานี่แหละ ฉันจึงต้องมาหาเธอถึงนี่ ปรารถนาเหลือเกินที่จะได้เธอเป็นคู่ชีวิต ถ้าเธอไม่สลัดตัดอาลัยรักฉันซะก่อนเนี่ย เราทั้งสองก็คงได้ครองคู่กันสืบไป นางนกสาลิกาได้ฟังดังนั้น ก็สุดแสนจะปลื้มใจ แต่ก็มีความเขินอายตามวิสัยหญิง ที่ไม่ต้องการให้อีกฝ่าย รู้ถึงความรู้สึกที่แท้จริงของนาง ดังนั้น นางจึงแสร้งทำเป็นไม่สนใจ แกล้งพูดอิดออดไปว่า ตามธรรมดานกแขกเต้าเนี่ย ก็ควรคู่กับนกแขกเต้า นกสาลิกาก็ควรคู่กับนกสาลิกา แต่นกแขกเต้าน่ะ จะมาอยู่กับนางนกสาลิกาก็ดูกระไรอยู่ ท่านเป็นนกแขกเต้า ข้าเป็นนกสาลิกา ต่างชาติต่างตระกูลกัน จะร่วมคู่อยู่เคียงกันได้อย่างไรล่ะ สุวโปดก ได้ฟังถ้อยคำของนางนกสาลิกาแล้วก็คิดว่า นางมิได้ปฏิเสธข้อเสนอของเรา แถมยังเปิดโอกาสให้แก่เราอีกด้วย ใจจริง นางคงปรารถนาเราแน่ละ แต่ทำเป็นบ่ายเบี่ยงไปอย่างนั้นเอง สุวโปดกจึงชักอุปมาว่า สาลิกาจ๋า อย่าว่าแต่เธอกับฉันเลย แม้แต่ในหมู่มนุษย์เนี่ย พระราชามหากษัตริย์ ก็ยังอยู่ร่วมกับหญิงจันทานได้เลย เรื่องชาติชั้นวรรณะน่ะ ไม่สลักสำคัญอันใดหรอก เธอไม่เคยได้ยินหรือว่า รักแท้ย่อมไม่มีพรมแดน สิ่งใดๆก็มิอาจกั้นขวางความรักได้เลย เพราะรักแท้น่ะขึ้นอยู่กับความปรารถนาในกันและกันต่างหากเล่า นางสาลิกาฟังแล้วเนี่ยก็เริ่มมีใจโอนอ่อนไปตามคำสุวโปดก แต่ก็ยังไม่กล้ากล่าวอะไรมากมาย เอาแต่ก้มหน้านิ่ง รับฟังสุวโปดกต่อไป สาลิกาที่รัก สุวโปดกเรียกนางเหมือนเช่นคู่รักที่เพรียกหากัน จนนางสาลิกาสัมผัสได้ถึงความสนิทชิดเชื้อระหว่างกันและกัน สุวโปดก สังเกตกิริยาอาการของนางออก จึงไม่รอช้า รุกคืบนางต่อไปว่า ที่รัก เธอเคยได้ยินเรื่องพระนางชัมพาวดีไหมล่ะ นางยังไม่ยอมตอบ สุวโปดกจึงเป็นฝ่ายเล่าให้นางฟังต่อไปว่า พระนางน่ะ เป็นพระอัครมเหสีองค์โปรด ของพระเจ้าวาสุเทพ พระราชบิดาของพระเจ้าศรีวีราช เจ้านายของฉันอย่างไรล่ะ ก่อนนั้นน่ะพระนางเป็นเพียงหญิงจันทาน วันหนึ่งพระเจ้าวาสุเทพเนี่ยได้เสด็จออกจากพระนคร เพื่อประพาสพระราชอุทยาน ได้ทอดพระเนตรเห็นนางชัมพาวดี เดินสวนทางมา พระองค์ทรงมีจิตปฏิพัทธ์ในตัวนางชัมพาวดี ตั้งแต่แรกเห็นทีเดียว จึงได้ให้อำมาตย์ไปถามดูได้ความว่า นางชื่อชัมพาวดี เป็นหญิงจันทาน ยังไม่มีสามี พระองค์ไม่ได้ทรงใส่ใจเลยว่า นางน่ะจะเป็นหญิงวรรณะใด แต่เมื่อทรงสดับว่านางยังไม่มีสามีเนี่ย พระองค์ก็ทรงรับนางไว้ในตำแหน่งพระอัครมเหสีในทันที นับแต่นั้นมาน่ะ พระนางก็เป็นที่โปรดปรานของพระเจ้าวาสุเทพยิ่งนัก และต่อมา เมื่อพระเจ้าวาสุเทพเสด็จสวรรคต พระโอรสของพระนางคือเจ้าชายศรีวีเนี่ย ก็ได้ครองราชสมบัติแทนพระราชบิดามาจนถึงบัดนี้ พอเล่าจบ สุวโปดกจึงกลับเข้าเรื่องเดิมว่า เห็นไหมล่ะ ขนาดพระราชากับหญิงจันทานต่างชั้นต่างวรรณะกัน ราวฟ้ากับดินเนี่ย ก็ยังอยู่ร่วมกันได้ นับประสาอะไรกับเราทั้งสองซึ่งต่างก็เป็นนกด้วยกัน ทำไมจะอยู่ร่วมกันไม่ได้ อย่าว่าแต่มนุษย์กับมนุษย์เลย แม้แต่มนุษย์กับกินรีเนี่ย ก็ยังร่วมเรียงเคียงคู่กันได้อย่างมีความสุข ว่าแล้วสุวโปดก จึงได้นำเรื่องพระฤาษีกับนางกินรี มาเล่าให้นางฟังต่อไปว่า พี่น่ะเคยได้ยินมาว่า พราหมณ์คนหนึ่งนามว่า วัชชะ เห็นโทษในกาม จึงออกบวชเป็นพระฤาษี แล้วสร้างบรรณศาลาอยู่ในป่าหิมพานต์ และในที่นั้นเอง มีถ้ำใหญ่อยู่ถ้ำหนึ่ง เป็นที่อาศัยของฝูงกินนรจำนวนมาก แต่กินนรเหล่านั้นน่ะช่างน่าสงสาร พวกมันโชคร้าย ถูกแมงมุมยักษ์ตัวหนึ่ง ที่อาศัยอยู่ที่ปากประตูถ้ำ กัดศีรษะ แล้วดูดกินเลือดอย่างไม่ปราณี ตามธรรมดาแล้วนะ พวกกินนรน่ะมีกำลังน้อยและขลาดนัก จึงไม่อาจต่อสู้หรือป้องกันภัยอะไรได้เลย พวกมันน่ะ ทนเห็นเพื่อนกินนร ถูกฆ่าไปทีละตนสองตนไม่ได้ จึงพากันเข้าไปหาพระฤาษีวัชชะ ขอร้องให้ช่วยกำจัดแมงมุมยักษ์ตัวนั้นซะ เพื่อพวกมันจะได้อยู่อย่างสงบสุขสักที แต่พระฤาษีกลับไม่ยอมช่วยเหลือ ซ้ำยังขู่ตะเพิดด้วยว่า พวกเอ็งน่ะจงออกไปเดี๋ยวนี้ นักบวชอย่างเราเนี่ยย่อมไม่เบียดเบียนชีวิตผู้อื่น เมื่อถูกปฏิเสธเช่นนี้ กินนรทั้งหลายต่างก็พากันกลับเข้าถ้ำ ด้วยความผิดหวังอย่างแรง สุวโปดก เล่ามาถึงตรงนี้แล้วก็นิ่งเงียบไป รอให้นางสาลิกาเป็นฝ่ายถามตนบ้าง นางนกสาลิกา อยากจะรู้ว่าสุดท้ายน่ะ เรื่องราวจะลงเอยอย่างไร ในเมื่ออดใจไม่ไหว จึงตัดสินใจเอ่ยถามสุวโปดกว่า เออแล้วอย่างไรต่อละท่าน ที่รักเธออยากจะฟังต่อหรือ สุวโปดกถามอย่างอารมณ์ดี กำลังสนุกเลย ไหนท่านเล่าต่อไปสิ นางสาลิกาตอบด้วยความกระหายใคร่จะฟังต่อ ส่วนว่าสุวโปดกนะ จะดำเนินเรื่องความรักที่ไร้พรมแดน ระหว่างพระฤาษีกับนางกินรี อย่างไรนั้น โปรดติดตามตอนต่อไป